ฮัลโหล สาวน้อย เคที เคที พี่เคท เคที่ baby ลูกสาวแม่หนิงเองนะ คนนี้ ไปจิ้มผมจากรัสเซียมา ล้นซ่าเอง แล้วก็ประกอบคอเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เคที่ขนาด 28 นิ้ว เป็นเด็กวัยเตาะแตะ ถ้าเทียบกับขนาดเด็กจริงก็น่าจะประมาณสัก 2 ขวบ 3 ขวบ body ผ้า แขนขาเต็ม นี่ เต็มเลย kit ค่อนข้างนิ่มค่ะ นี่ ผิวสวยมากเลย นี่ดูเล็บสิ เหมือนเด็กจริงๆเลย แม่หนิงซูมให้ดู เห็นไหม เหมือนมาก ผิวสวยเลยค่ะ เป็นเส้นเลือดจ้ำๆ เท้าน่ารักมาก เหมือนเท้าเด็กจริงๆ นิ่มๆ คิดนี้จะนิ่มมากเลยค่ะ คุณแม่ปั้นได้ สั่งทำคิดที่นิ่มมาก ใช้ไวนิลที่นิ่ม แล้วก็ใส่เม็ดถ่วงไปตรงนี้ ใส่ใยสังเคราะห์ไปตรงนี้ ยิ่งกดยิ่งนิ่มเลยค่ะ นี่เลย แล้ว body ตรงนี้เป็น body ผ้า นี่ค่ะ แขนขาเต็ม มีน้องๆอยู่ข้างหลังด้วยเห็นไหมคะ จุ๊บ แอบดู ฮัลโหล baby พี่สาวคนโตเลยเนี่ย ใหญ่มากๆเลย ใหญ่มากๆ นี่ ดูรายละเอียดที่หน้าเขานะคะ ขนตา สวย โมแฮนะคะ จิ้มโมแฮตาแก้ว แวววาว คิ้ว วาด คิ้ว paint มีฟันสองซี่ น่ารัก นี่น่ารักน่าเอ็นดู ผมจิ้มโมแฮร์ขนแกะนะคะ แม่หนิงเลือก จิ้มผมแกะ เพราะว่าเด็กผมจริงมีแล้วมีค่อนข้างเยอะ แม่หนิงอยากได้ให้เป็นแนวเบบี จะได้คู่กับพี่หนูหินด้วย เป็นลอนๆ คนนี้ส่งไปจิ้มผมทีหลังนะคะ เป็นโลนซ่า แม่อาร์ตจะเลือก ให้เข้ากับสีขนตากับสีคิ้วนะคะ แล้วก็ส่งมาให้แม่หนิง เอาแต่หัว แม่หนิงส่งหัวไป เขาก็ส่งหัวกลับมา นี่สวยมาก ดูผมนางข้างหลัง เอ็นดูค่ะ นั่งขาแบะแบะ ภาพรวม มีน้องๆอยู่ข้างหลังด้วย แขนยกได้แบบนี้ ฮัลโหล แต่ค้างไว้ไม่ได้ค่ะ ค้างได้ประมาณนี้ <laughs> ร่วง เพราะว่า body เขาไม่ได้ล็อกไว้ แบบ ไม่ได้เป็นเหมือน ไม่ได้ล็อกแน่นนะคะ ได้แค่เนี้ย นี่ โอเค คนสวย bye bye ไปดูรูปนิ่งหนูได้ที่ เฟซส่วนตัวของแม่หนิงนะคะ Facebook ส่วนตัว Arina S Emanuel เพราะเป็นของที่แม่หนิงสะสมเองจะไปลงที่อัลบั้ม Facebook ส่วนตัวไปไล่ดูได้ค่ะ แล้วก็อาจจะแชร์เข้าไปในเพจนะคะ Arina Fresh Doll Nursery Reborn Doll Agency Thailand นะจ๊ะ ตุ๊กตารีบอร์น by แม่หนิง ไปดูได้เลย มีเด็กๆเพียบเลยจ้า ไม่ตอบคำถามราคาใน YouTube นะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า